สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ เช้านี้นะคะ ป้าอรก็จะมาคั่วนะคะ แมงจีนูนนะคะ แมงจีนูนนะคะนี่ค่ะ ที่เมื่อวานนี้ป้าอรแล้วก็ย่าพานะคะ ไปขุด นี่นะคะป้าอรก็ล้างได้ สามน้ำนี้แล้วนะคะป้าอรก็จะคั่วแล้วนะคะ คั่วแล้วก็จะเอาไปให้นะคะ จะไปให้ป้าแต๋นแล้วก็ลุงพลนะคะ ที่นาจำปาดงนะคะนี่ค่ะ เพราะว่าย่าพานะคะ สั่งให้ป้าอรคั่ว แล้วก็ฝากไปกับ หลานนะคะ ไปให้ลุงพลป้าแต๋นนะคะเนาะนี่ค่ะ ล้างน้ำที่สามแล้วนะคะ ป้าอรก็จะ คั่วใส่หม้อกระทะนี่ค่ะหม้อกระทะ นี่ก็เป็นแกงหวายนะคะ แกงหน่อหวายใส่ไก่บ้านนะคะ ป้าอรก็อุ่นนะคะ อุ่น แล้วก็จะใส่ถุงนะคะ ให้ย่านะคะ เอาไปวัดนะคะ แกงหน่อหวาย ใส่ไก่บ้านนะคะนี่ค่ะ ร้อนๆเลยนะคะเนี่ยค่ะ เพิ่งออกจากเตาไฟนะคะ เดี๋ยวป้าอรจะตักใส่ถุงนะคะ เตรียมให้ย่านะคะ เอาไปวัดนะคะ นี่นะคะ เตรียมใส่ถุงเรียบร้อยแล้ว พร้อมที่จะให้ย่านะคะ เอาไปวัดนะคะ เดี๋ยวมาดูคั่วแมงจะโนนนะคะคั่วแมงจะโนนนะคะ ป้าอรก็พูดผิดพูดถูกนะคะเนาะต้องขออภัยนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะคั่วแมงจีนูนนะคะ นี่ ป้าอรเอาฝาหม้อปิดไว้ นี่ค่ะ ป้าอรใส่น้ำนะคะต้ม แล้วก็ให้น้ำแห้งนะคะ แล้วป้าอรก็จะเอาน้ำมันนะคะ ใส่ น้ำมันใส่นิดนึงนะคะ เป็นสูตรของป้าอรนะคะ เป็นน้ำมันพืชนะคะเนาะ แล้วก็จะโรยด้วยรสดีนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ สุกเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวป้าอรก็จะบรรจุใส่ถุงนะคะ ฝากไปกับหลานให้ลุงพลป้าแต๋นนะคะเนาะ ที่นาจำปาดงนะคะ นี่ค่ะ คั่วแมงจีนูนสูตรป้าอร ก็ต้มนะคะ ต้มให้น้ำแห้งแล้วก็น้ำมันใส่นิดนึงนะคะ แล้วก็รสดีนะคะ ใส่ก็ประมาณนี้นะคะเนาะ ชูรสก็ไม่ต้องใส่นะคะ เพราะว่ารสดีก็นัวแล้วนะคะ คุณ FC นี่นะคะ บรรจุใส่ถุงเรียบร้อยแล้ว นี่ค่ะ ก็ฝากไปให้ป้าแต๋นนะคะ แล้วก็ลุงพลเนาะ ก็ประมาณโลนะคะ เนี่ย เกือบโลนะคะ เนี่ย นี่ค่ะ หลากหลายคนเนาะค่ะเนาะ นี่นะคะ ป้าอรก็แบ่งไว้กิน เดี๋ยววันนี้ก็จะไปขุดอีกนะคะ คุณ FC ใส่ถุงเรียบร้อยแล้ว นี่นะคะ ฝากไปกับหลาน ไปแล้วนะคะ ป้าอรก็ขอบคุณนะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ หลานก็ไปแล้วนะคะ น้องลีโอ ไม่ต้องร้อง เดี๋ยวก็พากลับมา ยิ่งพูดก็ยิ่งร้องเลยเนี่ย ไปแล้วนะคะ หลานก็ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ป้าอรก็ขอบคุณนะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ของฝากนะคะ คั่วแมงจีนูน เห็นตะหลังไวๆ บรรยากาศ แดดกำลังออกมาพ่อแม่พี่น้อง นี่ก็ 7 โมงแล้วนะคะ 7 โมงแล้ว เดี๋ยวป้าอรก็เตรียมตัวจะไปนาแล้วนะคะ ก็ขอบคุณคุณ FC นะคะ ดูคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ